สวัสดีครับ อยู่กับร้าน Your Guitar Shop นะครับ ขายเครื่องดนตรีและอุปกรณ์เครื่องดนตรีนะครับผมอ่า วันนี้จะมารีวิวกีตาร์โปร่งนะครับ เป็นรุ่นอ่ายี่ห้อ Fortis นะครับผม อันนี้จะเป็นรุ่น เอฟ จี สองสี่ศูนย์ ซี นะครับผมอ่า C ก็คือคอเว้านะครับ กีตาร์โปร่งราคาถูกนะครับผมอ่าผมไปดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับ มีรีวิวไว้แล้วนะครับผมแต่เป็นอีกสีหนึ่งนะครับผมอ่า นี่ครับ ลูกบิดเป็นเหล็กนะครับผมแข็งแรงนะครับอ่าตั้งสายได้มาตรฐานนะครับ ราคาพันต้นๆนะครับผมอ่ามีกระเป๋าให้ด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็จัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ ลอง inbox มาสอบถามดูนะครับ กีตาร์พวกนี้นะครับก็จะเป็นไม้ลามิเนตเนาะแต่ว่าเป็นลามิเนตอย่างดีนะครับผมอ่าแล้วก็จะมีที่ใส่สายสะพายให้ด้วยนะครับอ่าปกติกีตาร์ราคาถูกๆก็จะไม่มีตรงนี้ให้นะครับ อันนี้ก็คือเขาโรงงานเขาเจาะมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าขนาดนะครับจะเป็น สามสิบแปด นิ้วนะครับผมกำลังดีนะครับ อ่าเนี่ยครับก็คือที่ผมถืออยู่นะครับกำลังใช้ได้ครับกำลังดีครับผม ผู้หญิงนะครับผมหรือว่าเด็กประมาณสักเก้าขวบสิบขวบนะครับ ก็ต้องดูที่ส่วนสูงแล้วก็ช่วงแขนนะครับผมอ่าอันนี้ก็อัดสดๆเลยเนาะใช้มือถืออัดนะครับ ไม่ได้ตัดต่ออะไรนะครับผม จะได้แบบธรรมชาตินะครับผมอ่า เดี๋ยวลองเป็นแบบเกาๆนะครับผมอ่าเดี๋ยวเป็นคอร์ดนะครับอ่าประมาณนี้นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับกีตาร์โปร่งราคาประหยัดราคาถูกนะครับผม Fortis เอฟ จี สองสี่ศูนย์ นะครับผมอ่าเนี่ยครับตั้งสายได้มาตรฐานนะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะก็สั้นๆนะครับผม สนใจสั่งสินค้านะครับ ติดต่อมาได้ที่เพจ Facebook Your Guitar Shop นะครับ หรือจะเป็นโทรเข้ามาที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า ศูนย์ สอง หก นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้อีกทีหนึ่งนะครับผม อ่า วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ